แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็สูตรนี้ไม่ได้ใส่แป้งเลย
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
สูตรนี้นะคะจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะทำน้อยๆนะคะ แนะนำว่าเอาสักครึ่งสูตรก็พอเนาะ สูตรนี้นะคะใช้ไข่ไก่6ฟองนะคะ แนะนำว่าทำครึ่งหนึ่งก่อนก็จะดีกว่านะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการอบนะคะ หลายรอบเนาะ ให้เรานะคะแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันเนาะ ไข่ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ M นะคะ ประมาณนี้เนาะ หรือสักประมาณเบอร์2 จากนั้นให้เราเอาไข่ขาวไปแช่ตู้เย็นนะคะ จนมันเย็นจัดเลยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปสัก1/4ช้อนชานะคะ เราจะตีไข่ขาวให้มันขึ้นฟูนะคะ แบบฟูเป็นฟองโฟมอะค่ะ แต่ว่าใครถ้ามีเครื่องตีก็ใช้เครื่องตีเนาะ ถ้าใช้มือตีแบบนี้นะคะ มันก็จะ ใช้เวลานานนิดนึงแล้วก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ เราสามารถที่จะตีสลับแขนซ้ายขวาได้นะคะ เราจะตีนะคะจนตัวไข่ขาวเนี่ยนะคะ มันตั้งยอดนะคะ ให้มันตั้งยอดประมาณสักนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะไป ทำการปรุงไข่แดงนะคะ ใช้คำว่าปรุงเลยเนาะ <laughs> ก็ตีไข่แดงให้แตกนะคะ จากนั้นก็จะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ก็สักประมาณ1ช้อนชานะคะ แนะนำว่าถ้าใครอยากให้มันอร่อยนะคะ สูตรนี้ลองทำแล้วไม่ได้ใส่น้ำตาลมันไม่อร่อยเลย แต่ว่าหน้าตาดีมากนะคะ แนะนำให้ใส่น้ำตาลทรายในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตมันก็จะมีความหวานนิดหน่อยเนาะ เป็นสูตรที่แบบมีน้ำตาลนิดๆนะคะ 6ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำตาลมันก็จะออกจืดๆนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำใส่น้ำตาลจะอร่อยกว่านะคะ พอมันเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะตักไข่ที่เราตีจนมันขึ้นเป็นโฟมนุ่มๆนะคะ ใส่นะคะ แบ่งใส่สัก3รอบนะคะ ตักลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เราค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ ยังเหลืออีกนะคะ มันชามเล็กไปเนาะ เดี๋ยวเราจะ เอากลับไปเทใส่ชามที่เราตีไข่ขาวนะคะ จากนั้นนะคะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากัน เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะ เราวอร์มเอาไว้ที่ไฟสักประมาณ170องศานะคะ เปิดไฟบนล่างไว้รอเลย คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมถาดนะคะ ที่จะเอาใส่ขนมเพื่อที่จะนำไปอบนะคะ ก็ทาน้ำมันนิดนึงหรือว่าฉีดน้ำมันสเปรย์ก็ได้นะคะ แล้วก็ตักนะคะ ก็วันนี้ใช้ถ้วยตวง 1/3 ถ้วยตวงนะคะ ก็เทลงไปนะคะ ก็เหยาะให้มันเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบางหรือว่าหนาจนเกินไปเนาะ ถาดหนึ่งก็ได้ไม่กี่ชิ้นนะคะ เราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ เปิดไฟบนล่างสักประมาณ 180 องศานะคะ 30 นาทีนะคะ ก็จะได้ขนมหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ แม่บ้านรีวิวก็ตั้งชื่อตามสูตรที่เขาให้มานะคะ นั่นก็คือขนมปังปุยเมฆนั่นเองนะคะ รสชาติอย่างที่บอกนะคะ จืดนะคะ ไม่หวานเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำว่าให้เติมน้ำตาลดีกว่าเนาะ แต่ว่านุ่มมากๆนะคะ เหมือนเรากินชิฟฟ่อนนะคะ แต่ว่าไม่มีแป้ง มันเหลือนะคะ อีกถาดเราไม่ได้หยอดเป็นก้อนๆนะคะ เราเทใส่ถาดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลโรยตอนใกล้ๆจะเสร็จนะคะ ก็รสชาติดีขึ้นนะคะ อร่อยขึ้นเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้อร่อยแนะนำเลยว่าต้องใส่น้ำตาลนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ